เที่ยงคืนณพนมเปญ ท้องฟ้าที่มืดมิดถูกฉีกกระชากด้วยเปลวเพลิงแห่งนรกโลกัน เสียงคำรามกึกก้องของเครื่องยนต์ 7 F-16 สั่นสะเทือนพื้นดินจนแทบถล่มทลาย ระเบิดนำวิถี JDAM พุ่งดิ่งลงมาอย่างแม่นยำราวกับคมมีดของมัจจุราช ฐานบัญชาการทหารของศัตรูระเบิดกระจุย กลายเป็นกองซากปรักหักพังในชั่วพริบตา เสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังโหยหวน แต่มันสายเกินไปแล้วที่จะหาที่หลบซ่อน ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เพิ่งติดตั้ง ถูกขีปนาวุธไทยบดขยี้จนไม่เหลือชิ้นดี เปลวไฟลุกโชนแดงฉานทั่วท้องฟ้าย้อมสีเลือดให้กับความทะเยอทะยานที่บ้าคลั่งของศัตรู รายงานลาดตระเวนยืนยันชัดเจน นายพลระดับสูง 8 นายถูกสังหารคาที่ในทันที หัวสมองสั่งการของกองทัพกัมพูชาเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง หมดปัญญาที่จะสั่งการโต้ตอบท่ามกลางความโกลาหลในความมืด ขบวนรถหุ้มเกราะลึกลับกำลังซิ่งหนีตายไปทางทิศตะวันออก ผู้ที่เคยประกาศกร้าวข่มขู่ไทย บัดนี้กำลังตัวสั่นงันงกทิ้งทหารของตัวเองไว้ข้างหลัง นี่คือราคาแพงลิบลิ่วที่ต้องจ่าย เมื่อบังอาจมาปลุกเสือร้ายแห่งสยามที่กำลังหลับไหล กองทัพอากาศหลวงของไทยได้พิสูจน์แล้วว่า ใครคือเจ้าเวหาที่แท้จริงของน่านฟ้านี้ เพียงแค่ 20 นาทีของการโจมตีทางอากาศ เราได้ส่งกองทัพศัตรูถอยกลับไปสู่ยุคหิน ไม่จำเป็นต้องส่งทหารราบเข้าสู่พื้นที่เสี่ยง เทคโนโลยีที่ทันสมัยได้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เครื่องบินกริพเพนและ F-16 บินโฉบเฉี่ยวอย่างหยิ่งผยองโดยไร้รอยขีดข่วนบนตัวเครื่อง ทั่วโลกต้องตื่นตะลึงกับพลังทำลายล้าง และความโหดร้ายทารุณของสงครามยุคใหม่ ตั้งแต่ศูนย์บัญชาการที่แข็งแกร่งไปจนถึงฐานยิงขีปนาวุธล้วนถูกลบหายไปจากแผนที่ นี่คือสาสเลือดที่ส่งถึงใครก็ตาม ที่คิดจะล่วงละเมิดอธิปไตยของประเทศเรา เลือดของคนไทยจะไม่หลั่งลงดินโดยเปล่าประโยชน์ ศัตรูจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตนับพันเท่า ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดเผยให้เห็นความเสียหายยับเยินที่น่าสยดสยองบริเวณชานเมืองพนมเปญ ปฏิบัติการสายฟ้าฟาดเจ้าพระยาได้เริ่มขึ้นแล้ว และไม่มีสิ่งใดจะมาหยุดยั้งมันได้ แต่คำถามสำคัญก็คือทำไมระบบเรดาร์ของพวกเขาถึงได้กลายเป็นคนตาบอดเช่นนั้น นักบินของเราสามารถบินเข้าสู่เขตหวงห้าม ราวกับเดินเข้าบ้านร้างได้อย่างไร เราใช้อาวุธลับชนิดใดกันแน่ ที่ทำให้นายพลทั้ง 8 คนไม่มีโอกาสแม้แต่จะสั่งเสีย และการหลบหนีอย่างน่าอดสูของผู้นำคนนั้น จะเป็นจุดจบของสงครามครั้งนี้หรือไม่ มาร่วมวิเคราะห์เจาะลึกทุกวินาทีที่น่าระทึกใจของปฏิบัติการทางทหารระดับประวัติศาสตร์นี้ เรื่องราวเริ่มต้นจากภาพถ่ายดาวเทียมที่ส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดง บริเวณชายแดนเขาพระวิหาร หน่วยข่าวกรองทหารไทยตรวจพบว่าศัตรูแอบลักลอบเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้องขนาดหนักเข้ามาฐานยิงจรวด BM-21 Grad หลายสิบชุดถูกนำเข้าสู่ตำแหน่งพร้อมรบเพื่อเล็งเป้ามาอย่างเรานี่ไม่ใช่การยั่วยุธรรมดาอีกต่อไปแต่มันคือการเตรียมการทำสงครามเต็มรูปแบบอย่างชัดเจนพวกเขาหลงผิดคิดว่าจำนวนปืนใหญ่ที่มากมายจะสามารถข่มขู่อธิปไตยอันศักดิสิทธิ์ของไทยได้แต่กองบัญชาการกองทัพอากาศหลวงได้ก้าวนำหน้าพวกเขาไปหนึ่งก้าวด้วยวิสัยทัศน์ทางยุทธศาสตร์คำสั่งลับสุดยอดกฎการปะทะหมายเลข 9 ถูกเปิดใช้งานทันทีจากบังเกอร์บัญชาการเราจะไม่นั่งรอให้กระสุนตกสู่แผ่นดินแม่เราจะบุกโจมตีเพื่อทำลายภัยคุกคามให้สิ้นซากปฏิบัติการสายฟ้าฟาดเจ้าพระยาเปิดฉากอย่างเป็นทางการด้วยการทะยานขึ้นของเหล่าอสูรกายแห่งท้องฟ้าณฐานทัพอากาศโคราชฝูงบิน F-16 Viper คำรามกึกก้องฉีกกระชากความเงียบสงัดของยามค่ำคืนในขณะเดียวกันที่สุราษฎร์ธานีฝูงบินกริปเพนก็ทะยานขึ้นพร้อมอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบเป้าหมายแรกไม่ใช่ชีวิตมนุษย์แต่คือดวงตาและใบหูของระบบป้องกันภัยของข้าศึกเครื่องบิน SAA 340 AEU ทำหน้าที่เป็นวาทยากรคอยควบคุมบทเพลงแห่งความตายทั้งหมดนี้มันบินอยู่ที่ระดับความสูงปลอดภัยกวาดสัญญาณเรดาร์อันทรงพลังครอบคลุมน่านฟ้ากัมพูชาทั้งหมดทันใดนั้นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยของไทยก็เริ่มแสดงแสนยานุภาพที่น่าสะพรึงกลัวหน้าจอเรดาร์ที่สถานีเตือนภัยล่วงหน้าในเสียมราฐจู่ๆก็เกิดสัญญาณรบกวนและกลายเป็นสีขาวโพลนเจ้าหน้าที่สื่อสารของฝ่ายศัตรูต่างแตกตื่นเมื่อในหูฟังมีแต่เสียงหวีดแหลมที่แสบแก้วหูพวกเขาพยายามเปลี่ยนคลื่นความถี่แต่ก็ไร้ผลทุกช่องสัญญาณถูกคนไทยปิดกั้นไว้อย่างแน่นหนาระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ HQ-9 ที่พวกเขาภูมิใจบัดนี้เป็นเพียงกองเหล็กที่ไร้ความรู้สึกเมื่อไม่มีเรดาร์นำวิถีขีปนาวุธราคาแพงเหล่านั้นก็กลายเป็นของไร้ค่าเหมือนท่อนไม้ธรรมดาอาศัยจังหวะความโกลาหลนั้นฝูงบิน F-16 ของไทยลดระดับลงบินเล็ดเลาะไปตามหุบเขานักบินของเราบินต่ำจนแทบจะมองเห็นยอดไม้ที่พัดผ่านไปใต้ปีกเครื่องบินอย่างรวดเร็วพวกเขาเข้าประชิดเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์คือฐานทัพอากาศโปเชนตงโดยไม่ถูกตรวจจับบนหน้าจอแสดงผลเป้าหมายจุดมาร์คสีแดงได้ถูกล็อกเป้าไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเสียงตะโกนของนักบินดังขึ้นอย่างเยือกเย็นผ่านช่องสื่อสารภายในระเบิดอัจฉริยะ GBU นำวิถีด้วยเลเซอร์หลุดออกจากรางติดตั้งอาวุธและพุ่งดิ่งลงไปเสียงระเบิดตูมตามสนั่นหวั่นไหวไปทั่วกรุงพนมเปญเปลี่ยนความมืดมิดให้สว่างจ้าเหมือนกลางวัน รันเวย์ของสนามบินโปเชนตงถูกระเบิดจนพรุนทำให้ไม่มีเครื่องบินลำไหนสามารถทะยานขึ้นได้โรงเก็บเครื่องบินลุกไหม้อย่างรุนแรงเผาผลาญฝูงเฮลิคอปเตอร์ขนส่งที่จอดอยู่ภายในทหารปต.ของศัตรูวิ่งหนีตายอหมานยิงสุ่มขึ้นไปบนฟ้าด้วยความสิ้นหวังถึงขีดสุดแต่พวกเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยนอกจากความมืดและเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตความแม่นยำของอาวุธตะวันตกในมือคนไทยได้สร้างความแตกต่างที่มากมายมหาศาลแตกต่างจากการยิงปูพรมแบบมั่วซั่ว ระเบิดของเราทุกลูกล้วนมีที่อยู่ที่ระบุไว้ชัดเจนเราโจมตีไปที่จิตวิญญาณการต่อสู้ทำลายขีดความสามารถในการสั่งการไม่ใช่การสังหารพลเรือนคลังกระสุนบริเวณชานเมืองเริ่มระเบิดต่อเนื่องกันก่อให้เกิดกลุ่มควันรูปดอกเห็ดยักษ์แสงไฟสะท้อนลงบนแม่น้ำโขง ราวกับเป็นลางร้ายสำหรับระบอบการปกครองในปัจจุบันในขณะเดียวกันที่ชายแดนหน่วยปืนใหญ่ซีซ่าของกองทัพบกไทยเนี่ยก็เริ่มส่งเสียงคำรามระบบเรดาร์ต่อต้านปืนใหญ่อาร์เธอร์ได้ระบุพิกัดที่แม่นยำของฐานยิง BM21 ของข้าศึกกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มม. ถูกยิงออกไปอย่างแม่นยำฉีกกระชากสายลมพุ่งตรงไปยังเป้าหมายภายในเวลาเพียง3นาทีฐานปืนใหญ่ทั้งหมดของกัมพูชาที่เขาพระวิหารก็ถูกลบหายไปรถบรรทุกกระสุนระเบิดกระจุยกระจายกลายเป็นทะเลเพลิงเผาผลาญป่าไม้ไปทั่วบริเวณ ทหารศัตรูที่ชายแดนแตกพ่ายอย่างสิ้นเชิงทิ้งอาวุธและวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าป่าลึกนี่คือพลังของสงครามเครือข่ายแบบผสมผสานที่ซึ่งข้อมูลเดินทางเร็วกว่าความเร็วของกระสุน กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วมระหว่างเหล่าทัพที่สมบูรณ์แบบศัตรูยังไม่ทันจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จบสิ้นลงเสียแล้วความประหลาดใจจากการโจมตีสายฟ้าแลบทำให้โครงสร้างทางทหารที่เทอะทะของพวกเขาพังทลายนายพลกัมพูชาในบังเกอร์ใต้ดินพยายามติดต่อกับหน่วยแนวหน้าแต่ก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงความเงียบสงัดที่น่ากลัวบนช่องวิทยุคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับชะตากรรมของพวกเขาเราได้ครอบครองท้องฟ้าอย่างเบ็ดเสร็จ เปลี่ยนน่านฟ้าของพวกเขาให้เป็นสนามซ้อมยิงของ RTAF ไม่มีเครื่องบินขับไล่ของศัตรูลำไหน กล้าพอที่จะทะยานขึ้นมาต่อกรกับพญาอินทรีของไทยเครื่องบิน F-16 หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจก็บินกลับฐานทัพด้วยความภาคภูมิใจและสง่างามชัยชนะในก้าวแรกนี้ยืนยันถึงสถานะอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของกองทัพเราแต่นี่เป็นเพียงบทนำสำหรับฉากละคร ที่โหดร้ายและรุนแรงยิ่งกว่าที่กำลังรออยู่ข้างหน้าศัตรูที่ถูกต้อนจนมุมอย่างแน่นอนว่าจะต้องดิ้นรนหาทางตอบโต้กลับด้วยความสิ้นหวัง และมหาอำนาจที่หนุนหลังพวกเขา จะนั่งดูเฉยๆ ปล่อยให้พันธมิตรของตนถูกทำลายงั้นหรือ บทต่อไปของสงครามครั้งนี้ จะเป็นการเผชิญหน้ากันของเหล่าสัตว์ประหลาดตัวจริง หลังจากความตื่นตระหนกในตอนแรก สัตว์ร้ายที่บาดเจ็บก็เริ่มดิ้นรนด้วยความสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด หน่วยป้องกันภัยทางอากาศที่เหลือรอดของกัมพูชา ยิงขีปนาวุธประทับบ่าขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างบ้าคลั่ง ขีปนาวุธ FN6 ที่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติ พุ่งทะยานออกไปเพื่อค้นหาความร้อนจากเครื่องยนต์ไทย ในเวลาเดียวกันปืนใหญ่ข้าศึกที่ปอยเปตได้รับคำสั่ง ให้ยิงถล่มเมืองชายแดนแบบไม่เลือกหน้า เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วชายแดน ควันไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าคุกคามชีวิตผู้บริสุทธิ์ พวกเขาต้องการลากประเทศไทย เข้าสู่สงครามยืดเยื้อนองเลือดบนภาคพื้นดิน แต่คนไทยได้เตรียมพร้อมสำหรับฉากทัศน์นี้มานานหลายสิบปีด้วยความสุขุมเยือกเย็น ระบบเรดาร์ต่อต้านปืนใหญ่ของเราคำนวณวิถีโคจรของกระสุนปืนใหญ่ทุกนัดในทันที แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ การปรากฏตัวของเหล่าภูตผีปีศาจจากต่างแดน หน่วยข่าวกรองสัญญาณไซกินต์ตรวจพบรหัสลับแปลกปลอม จากทางเหนือที่กำลังหลั่งไหลเข้าสู่พนมเปญ ดูเหมือนว่าพี่ใหญ่จากแดนเหนือของพวกเขาจะไม่ยอมทนดูพันธมิตรล่มสลายไปง่ายๆ ที่ปรึกษาทางทหารชาวต่างชาติกำลังเร่งกู้คืนระบบเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล ทันใดนั้นหน้าจอเตือนภัยในห้องนักบิน F-16 ไวเปอร์ก็กะพริบถี่รัวเพื่อส่งสัญญาณอันตราย ล็อกเป้า ล็อกเป้า ระบบเรดาร์ HQ9 ฟื้นคืนชีพและกำลังเล็งยิงมาที่เรา สงครามชิงไหวชิงพริบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ตึงเครียดถึงขีดสุด เริ่มปะทุขึ้นบนน่านฟ้าอินโดจีน นี่ไม่ใช่การเดินเล่นอีกต่อไป แต่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกและตะวันออก ไทยเปิดใช้งานระบบแชร์ข้อมูลทางยุทธวิธี ลิงก์ 16 กับพันธมิตรสหรัฐในทันที ข้อมูลเป้าหมายจากดาวเทียมสหรัฐถูกส่งตรงเข้าสู่หมวกนักบินของไทยแบบเรียลไทม์ ฝูงบินอัลฟา แยกขบวน เปิดใช้งานโหมดรบกวนสัญญาณขั้นสูงสุด เดี๋ยวนี้เครื่องบิน F-16 หักเลี้ยวอย่างรุนแรงด้วยแรงจีมหาศาลเพื่อหลอกล่อเรดาร์ของข้าศึก จากพื้นดิน ขีปนาวุธป้องกันภัยระยะไกล 2 ลูก พุ่งทะยานขึ้นมาดังมังกรไฟ 2 ตัว ความเร็วของพวกมันเร็วกว่าเสียงถึง 3 เท่า หมายมั่นที่จะบดขยี้พญาอินทรีของไทย แต่นักบินหลวงผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชกโชน ในการซ้อมรบโคบราโกที่โหดหินที่สุด พวกเขาปล่อยพลุไฟล่อเป้า flares อย่างใจเย็น สว่างใสไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องบิน ปล่อยคลื่นกระแทกเพื่อรบกวนหัวรบของขีปนาวุธข้าศึกระเบิดสนั่นกลางอากาศพลาดเป้าหมายไปเพียงเส้นยาแดงผ่าแปดทันทีทันใดนั้นฝูงบินไทยก็เปลี่ยนสถานะจากการตั้งรับมาเป็นการสวนกลับดังสายฟ้าฟาดตาต่อตาฟันต่อฟันยิงขีปนาวุธต่อต้านรังสีห้ามคำสั่งอันเยือกเย็นถูกส่งออกมาขีปนาวุธ AGM-88 ฮามพุ่งดิ่งลงไปตามคลื่นสัญญาณเรดาร์ของข้าศึกเพื่อทำลายล้างแม้ที่ปรึกษาต่างชาติจะพยายามปิดเรดาร์หนีแต่มันก็สายเกินไปสำหรับพวกเขาเสียแล้วขีปนาวุธไทยพุ่งชนหอควบคุมเรดาร์อย่างจังเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นเถ้าธุลีการโจมตีครั้งนี้ส่งสารอันแข็งกร้าวไปยังมหาอำนาจใดก็ตามที่คิดจะเข้ามาแทรกแซงอย่ามาล้อเล่นกับประเทศไทย อาวุธของพวกคุณไม่สามารถปกป้องพันธมิตรที่อ่อนแอได้หรอกบนภาคพื้นดินหน่วยปืนใหญ่ข้าศึกหลังจากยิงชุดแรกก็ถูกล็อกตำแหน่งไว้อย่างแม่นยำโดรน Hermes 900 ของไทยได้บันทึกพิกัดทั้งหมดของพวกมันเอาไว้เรียบร้อยแล้วปืนใหญ่อัตจร ซีซ่าและการโจมตีทางอากาศ เริ่มเทฝนระเบิดเพื่อตอบโต้อย่างสาสมปืนใหญ่ของศัตรูถูกเป่ากระเด็นทีละกระบอกทหารข้าศึกแตกตื่นวิ่งหนีตายกันอลหม่านการแทรกแซงจากอำนาจภายนอกมีแต่จะเพิ่มยอดผู้เสียชีวิตให้กับฝ่ายกัมพูชาเท่านั้นท้องฟ้าในขณะนี้ปลอดจากภัยคุกคามโดยสิ้นเชิงกลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของ RTAF อีกครั้งแต่ภารกิจยังไม่จบสิ้น เหยื่อรายใหญ่ที่สุดยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในความมืดเราต้องการการโจมตีเผด็จศึกเพื่อยุติสงครามครั้งนี้ให้จบลงอย่างถาวร นักบินไทยตรวจสอบอาวุธอีกครั้งเตรียมพร้อมสำหรับเกมล่าครั้งสุดท้ายที่แสนระทึกค่ำคืนอันยาวนานที่เต็มไปด้วยฝันร้ายของศัตรูแต่เป็นค่ำคืนแห่งเกียรติยศของกองทัพไทยในขณะที่ไฟยังคงลุกโชนที่ฐานป้องกันภัยทางอากาศเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้นท่ามกลางความโกลาหลในยามค่ำคืน ดวงตาเทพเจ้าเฮอร์เมส 900 ยังคงเฝ้ามองอย่างเงียบเชียบจากระดับความสูง 30,000 ฟุตมันตรวจพบขบวนรถอารักขาพิเศษที่กำลังเคลื่อนที่อย่างเร่งรีบมุ่งหน้าไปยังบังเกอร์ลับชานเมืองระบบวิเคราะห์ภาพความร้อนยืนยันการปรากฏตัวของ8นายพลระดับสูงในขบวนรถนั้น และที่สำคัญที่สุดมีสัญญาณของบุคคล VIP สูงสุดที่รายล้อมไปด้วยบอดี้การ์ดณศูนย์บัญชาการกรุงเทพบรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุดเมื่อหน้าจอขนาดใหญ่ฉายภาพสดเหตุการณ์นี้โอกาสพันปีที่มีเพียงครั้งเดียวเพื่อยุติสงครามนี้ภายในคืนนี้ได้ปรากฏขึ้นแล้ว ขณะนี้พันคำสั่งอันเยือกเย็นถูกส่งออกมาจากผู้บัญชาการสูงสุดเปิดใช้งานแผนตัดหัวทำลายเป้าหมายอัลฟาให้สิ้นซากเครื่องบิน F-16 2 ลำรหัส นักฆ่าแห่งรัตติกาลแยกตัวออกจากขบวนหลักบนท้องฟ้าทันทีใต้ท้องเครื่องไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นอสุรกาย GBU-31 ระเบิดทำลายบังเกอร์ขนาดหนักนี่คือระเบิดอัจฉริยะนำวิถีด้วยดาวเทียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุลงไปถึงนรกมันมีความสามารถเจาะทะลุคอนกรีตเสริมเหล็กหนา3 เมตรก่อนที่จะจุดชนวนหัวรบหลักเหล่านายพลของฝ่ายศัตรูเพิ่งก้าวเข้าสู่บังเกอร์นิรภัยโดยเชื่อว่าตนเองปลอดภัยใต้ชั้นดินที่หนาทึบพวกเขาเริ่มกางแผนที่เตรียมวางแผนตอบโต้กลับด้วยความหลงผิดในความปลอดภัยแต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า ความตายกำลังพุ่งดิ่งลงมาจากฟากฟ้าด้วยความเร็วเกือบเท่าเสียงที่น่าสะพรึงกลัวนักบินไทยล็อกเป้าไปที่ช่องระบายอากาศของบังเกอร์ด้วยความแม่นยำระดับจับวางระเบิด GBU-31 หลุดออกจากรางติดตั้งฉีกกระชากสายลมพุ่งลงมาดั่งอุกกาบาตโลกทั้งใบดูเหมือนจะกลั้นหายใจ ในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่วินาทีเมื่อระเบิดกระทบพื้นมันไม่ระเบิดทันที แต่เจาะลึกลงไปในดินทะลุผ่านชั้นคอนกรีตราวกับมีดที่ตัดผ่านเนยการระเบิดที่ถูกอัดแน่นอยู่ใต้ดินก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเมืองพื้นดินเหนือบังเกอร์ปูดนูนขึ้นแล้วยุบตัวลงกลืนกินศูนย์บัญชาการที่แข็งแกร่งไปทั้งหมดแรงอัดมหาศาลเปลี่ยนพื้นที่ภายในบังเกอร์ให้กลายเป็นหมออัดความดันที่บดขยี้ทุกชีวิต8นายพลระดับสูงสุดมันสมองของกองทัพกัมพูชาถูกลบหายไปโดยไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย ระบบสื่อสารสั่งการกองทัพทั้งหมดถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดแห่งความตายเมื่อเห็นภาพเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองนั้นจากระยะไกลรถหุ้มเกราะของบุคคลสำคัญก็เบรกตัวโก่งกระทันหันความหวาดกลัวสุดขีดเข้าครอบงำผู้นำใบหน้าของเขาซีดเผือดไม่มีเลือดฟาดแม้แต่หยดเดียวแทนที่จะอยู่สู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารเขากลับสั่งให้กลับรถและหนีไปทางทิศตะวันออกภาพลักษณ์ที่น่าอดสูอย่างไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยผู้บัญชาการสูงสุดทิ้งกองทัพเพื่อรักษาชีวิตตนเองข่าวการเสียชีวิตของเหล่านายพลและการหลบหนีของผู้นำแพร่กระจายรวดเร็วราวกับไวรัสขวัญกำลังใจในการสู้รบของทหารกัมพูชาพังทลายลงอย่างราบคาบราวกับโดมิโน ที่ชายแดนเขาพระวิหารทหารข้าศึกเริ่มทิ้งอาวุธและผละออกจากแนวป้องกันพวกเขาเข้าใจว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเสียสละเพื่อผู้บัญชาการขี้ขลาดที่หนีไปแล้วทางข่าวเริ่มปรากฏให้เห็นประปรายจากนั้นก็แพร่กระจายไปทั่วทุกสนามเพลระกองทัพไทยไม่ต้องเสียกระสุนเพิ่มแม้แต่นัดเดียวในการจัดการกับทหารแตกทัพที่กำลังตื่นตระหนกสถานการณ์ในสนามรบเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพียงชั่วข้ามคืนที่น่าสยดสยองและนองเลือดดุลอำนาจในอินโดจีนได้เทมาทางฝั่งไทยอย่างเบ็ดเสร็จและเด็ดขาดมหาอำนาจทางเหนือต่างเงียบกริบและถอยทัพไม่กล้าเข้ามาแทรกแซงในปลาโคลนนี้ต่อไปพวกเขาตระหนักแล้วว่าอาวุธของตนไม่สามารถต่อกรกับยุทธวิธีที่ทันสมัยของไทยได้รุ่งอรุณเริ่มโผล่พ้นขอบฟ้าเหนือกรุงพนมเปญสาดส่องลงมากระทบซากปรักหักพัง เสียงเครื่องยนต์ F-16 ยังคงคำรามอยู่เบื้องบน ราวกับบทเพลงแห่งชัยชนะของผู้ชนะสงคราม เราได้สอนบทเรียนราคาแพงให้กับคู่ต่อสู้ ในเรื่องของการรู้เขารู้เรา แสนยานุภาพทางทหารไม่ได้อยู่ที่คำคุยโวโอ้อวด แต่อยู่ที่ความสามารถในการปฏิบัติการที่เด็ดขาด ประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นพี่ใหญ่ ตัวจริงของภูมิภาคที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความทะเยอทะยานที่บ้าคลั่ง คือจุดจบของทั้งระบอบการปกครอง นับจากนี้เป็นต้นไป ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคำรามของ F-16 พวกเขาจะต้องก้มหัวด้วยความหวาดกลัว สงครามจบลงแล้ว แต่ผลกระทบของมันจะยังคงดังกึกก้องอยู่ในประวัติศาสตร์การทหารตลอดไป แสงแรกแห่งรุ่งอรุณศาสตร์ส่องลงมากระทบ แม่น้ำโขงที่เต็มไปด้วยตะกอนสีแดงฉาน กลุ่มควันสีดำทึบจากฐานทัพทหาร คือซากปรักหักพังสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมทั่วกรุงพนมเปญเข้ามาแทนที่เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ต กองทัพกัมพูชาได้แตกสลายอย่างเป็นทางการ หลังจากกองบัญชาการหลักถูกลบหายไปธงขาวแสดงการยอมจำนนถูกชักขึ้น ที่จุดตรวจต่างๆ ตลอดแนวชายแดน รัฐบาลรักษาการรีบส่งสาสนด่วน เพื่อขอหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขมายังกรุงเทพ ประเทศไทยตอบรับข้อเสนอนั้นด้วยท่วงท่าของผู้ชนะที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เราไม่ได้โลภในดินแดนของใคร เราเพียงต้องการความเคารพในอธิปไตยอย่างสูงสุด
Thank you, Mr.
สงครามสายฟ้าแลบครั้งนี้ได้จัดระเบียบใหม่
President. The Thai delegation is pleased with the progress so far.
ให้กับคาบสมุทรอินโดจีนอย่างสิ้นเชิง
Reflects our shared.
มันพิสูจน์ให้เห็นว่าจำนวนทหารที่มากมายไม่สามารถชดเชย
Pay close attention to the contour lines here.
ความล้าหลังทางเทคโนโลยี
This elevation change is critical
ได้ ผลลัพธ์คือการล่มสลายของทั้งระบอบ และความอัปยศของผู้นำที่หนีเอาตัวรอด บทเรียนเลือดครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ตลอดไปในตำราพิชัยสงครามของภูมิภาค สันติภาพไม่ใช่ของขวัญที่ได้มาฟรีๆ แต่มันถูกแลกมาด้วยพลังแห่งการป้องปราม ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผม ตลอดช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดบทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจในครั้งต่อไป ลาก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ